สวัสดีครับ วันนี้พ่อผมโอเรือใบอีกครั้งนะครับสวัสดีแฟนผู้ติดตามของผมทุกท่านนะครับและก็สวัสดีแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่รักทุกท่านนะครับก็วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับประจำวันที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างครับกับทีมของเราครับก็คือทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็คือว่าที่แชมป์เนี่ยครับก็วันนี้ผมจะมาอัปเดตให้ฟังครับว่าโปรแกรมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกวันนี้ครับเราจะลงเตะกับทางเซาท์แฮมป์ตันครับในค่ำคืนนี้ครับเวลาตีหนึ่งครับที่เราจะลงทำการแข่งขันกับทางเซาท์แฮมป์ตันครับและก็แน่นอนว่าคืนนี้ครับเราจะคว้าสามคะแนนไปด้วยกันนะสำหรับแฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่รักทุกท่านนะครับสำหรับเกมค่ำคืนนี้นะครับ และก็มาเริ่มต้นกันเลยครับ เริ่มต้นที่เรื่องแรกครับผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับนัดที่สองครับก็คือเลกที่สองครับเมื่อค่ำคืนนี้ครับแข่งไปทั้งหมดสองคู่ครับคู่แรกครับยูเวนตุสครับชนะทางปอร์โต้ครับสามประตูต่อสองครับก็ชนะในเวลาสองประตูต่อหนึ่งครับและก็ต่อเวลาเขาชนะสามประตูต่อสองครับก็ทำให้ทางยูเวนตุสครับตกรอบไปครับเพราะว่าผลสกอร์นี่ออกมาเสมอกันสี่ประตูต่อสี่ครับแต่ยูเวนตุสครับตกรอบด้วยผล away goal ครับก็ทำให้ทางปอร์โต้ครับเข้ารอบต่อไปครับก็ปอร์โต้ครับเขาอยู่กลุ่มเดียวกับทีมเราครับในรอบแบ่งกลุ่มนะครับสำหรับปอร์โต้ครับและก็ถ้ารอบแปดทีมสุดท้ายครับเราไปเจอปอร์โต้นี่ผมคิดว่าน่าจะสนุกครับเพราะว่าในรอบแบ่งกลุ่มนี่มีดราม่าทีมเรามาก่อนนะสำหรับทีมปอร์โต้ครับก็ต้องรอลุ้นต่อไปครับว่าเราจะเจอปอร์โต้หรือเปล่าครับในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับและก็คู่ต่อมาครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเสมอทางเซบีย่าครับสองประตูต่อสองครับ รวมผลสองนัดครับดอร์ทมุนด์ครับชนะห้าประตูต่อสี่ครับดอร์ทมุนด์ครับเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายไปเป็นทีมที่สองครับนี่คือสองทีมครับที่เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายไปแล้วครับสำหรับถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับในปีนี้นะครับและก็ค่ำคืนนี้จะลงเตะกันทั้งหมดสองคู่ครับในเลกที่สองนะครับคู่แรกครับทางปารีสแซงต์แชร์แมงครับจะเปิดบ้านเจอทางบาร์เซโลนาครับคู่ที่สองครับทางลิเวอร์พูลครับจะเปิดบ้านเจอทางไลป์ซิกครับก็เจ้าบ้านทั้งสองทีมครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับและลิเวอร์พูลครับจะค่อนข้างได้เปรียบครับเพราะว่านัดแรกนี่เอาชนะมาได้ทั้งคู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นทางลิเวอร์พูลครับและก็ทางปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับก็กุมความได้เปรียบไปก่อนนะสำหรับจุดนี้นะครับและก็มาเริ่มต้นข่าวของแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรากันเลยครับ วันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราจะลงเตะในเกมพรีเมียร์ลีกครับ โดยเราจะเจอทางเซาท์แฮมป์ตันครับของกุนซือราล์ฟฮันเซนฮุนเซนนะครับก็บอกแล้วว่าวันนี้เราจะเล่นในบ้านนะในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมครับวันนี้เราจะล้างตาจากนัดที่แล้วที่เราพ่ายแพ้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปครับวันนี้เราจะกลับมาเก็บชัยชนะอีกครั้งครับสำหรับแฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกท่านนะวันนี้แน่นอนครับผมมั่นใจว่าเราจะได้สามคะแนนครับสำหรับวันนี้นะครับและก็มาเริ่มต้นข่าวแรกครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันเลยครับ ข่าวแรกครับเป็นข่าวของทางพี่บ่าวครับเซอร์โอกุนเกโรครับโดยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามีรายงานครับจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ครับอย่างสื่อมุนโตเดโปติโวครับจากฝั่งสเปนครับเขาได้เผยครับว่าเซอร์โอกุนเกโรครับยินดีครับจะเซ็นสัญญาทางบาร์เซโลนาโดยตัวแทนของอาเกโรครับได้แจ้งให้กับทางโจลาปาต้า โดยโจลาปาต้านี่เขาเพิ่งได้รับการเลือกตั้งครับเป็นประธานสโมสรบาร์เซโลนาคนใหม่ครับ โดยตัวแทนของเซร์คิโอ กุนอาเกโรครับ แจ้งให้กับโจลาปอต้าทราบแล้วว่าลูกค้าของเขาครับเต็มใจครับที่จะเล่นในถิ่นคัมป์นูครับในฤดูกาลหน้า โดยอาเกโรครับรู้ดีครับว่าเขาจะต้องถูกลดค่าเหนื่อยรายสัปดาห์ลงครับแต่ในทางกลับกันครับเขาได้ขอโบนัสรายสัปดาห์ในการเซ็นสัญญาเข้าร่วมสโมสรบาร์เซโลนาในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับ และก็นี่คือข่าวของเซร์คิโอ กุนอาเกโรครับและก็ทางสื่อมุนโตเดปอร์ติโวครับเขาได้รายงานต่อว่าอาเกโรครับต้องการเล่นเคียงข้างกับลีโอเนลเมสซี่ครับเพื่อนสนิทของเขาครับที่คัมป์นูครับโดยอาเกโรครับมีความปรารถนาที่จะเล่นให้กับสโมสรบาร์เซโลนาในซัมเมอร์หน้านี่คือข่าวของทางพี่บ่าวของเราครับก็คือเซร์คิโอ กุนอาเกโรครับและก็ข่าวนี้นี่ผมต้องบอกแล้วว่าฟังหูไว้หูไว้ก่อนนะครับสำหรับข่าวนี้ครับเราอย่าเพิ่งตีความไปครับแม้ว่าสื่อที่ออกมาพูดครับจะเป็นทางสื่อมุนโตเดปอร์ติโวครับก็เป็นสื่อที่น่าเชื่อถือได้ครับของฝั่งสเปนครับแต่เราต้องดูกันตอนที่จบฤดูกาลครับว่าจะเป็นยังไงครับสำหรับเรื่องนี้ครับและก็คำตอบครับมีอยู่ด้วยครับในคลิปนี้ครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้พูดถึงเรื่องนี้แล้วด้วยครับสำหรับเรื่องนี้นะครับและก็มาต่อแล้วบทสัมภาษณ์ก่อนเกมครับของเป๊ป กวาร์ดิโอลาก่อนที่เราจะเจอทางเซาท์แฮมป์ตันครับในคืนนี้ครับเป๊ปครับเขาได้กล่าวว่าจากเกมก่อนครับในเกมดาร์บี้แมตช์ครับมันมีหลากหลายอารมณ์ครับปะปนกันไปครับจากความผิดหวังครับแต่ผ่านไปสองวันครับพวกเราดีขึ้นครับ และการฝึกซ้อมในวันนี้ครับพวกเรามีความกระหายมากขึ้นครับและมีความพร้อมมากขึ้นครับสำหรับเกมนี้ครับและก็ต้องบอกแล้วว่าตอนนี้ในสนามฝึกซ้อมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับกำลังเร่าร้อนแล้วสำหรับตอนนี้นักเตะทุกคนครับมีความกระหายครับที่จะเอาชนะในเกมนี้ให้ได้ครับนี่คือคำตอบที่ออกมาจากปากของเป๊ป กวาร์ดิโอลา และเป๊ปก็ได้กล่าวต่อว่า ทุกคนครับตระหนักดีว่าการเล่นได้ดีครับการเอาชนะมันยากแค่ไหนครับแต่พวกเราครับจะทำมันได้ครับตอนนี้เราจะโฟกัสกันแบบเกมต่อเกมครับเราต้องการชนะอีก หกถึงเจ็ด นัดครับและเราก็จะคว้าแชมป์ครับตามหลักคณิตศาสตร์ครับเราไม่หดหู่ครับมันคือฟุตบอลครับคุณสามารถแพ้เกมได้ครับมันเป็นเรื่องปกติครับสิ่งที่ไม่ปกติครับคือสิ่งที่เราทำครับก็คือการชนะต่อเนื่องกันมา ยี่สิบเอ็ด เกมนะครับ ทุกทีมครับกำลังต่อสู้ครับเพื่อบางสิ่งบางอย่างครับ เราครับกำลังเห็นว่าเกมนี้ครับยากแค่ไหนครับแต่วันนี้ครับจะไม่มีข้อยกเว้นใดๆครับเราคิดถึงสิ่งต่อไปครับจงมีสมาธิในเชิงบวกครับเราต้องการที่จะเป็นตัวเราต่อไปครับและถ้าเราทำเช่นนี้ได้ครับเราจะชนะเกมมากขึ้นครับนี่คือสิ่งที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาเขาได้ให้สัมภาษณ์ออกมา ก่อนเกมที่เราเจอทางเซาท์แฮมป์ตันครับและก็เป๊ป กวาร์ดิโอลาได้บอกด้วยว่าห้ามประมาทแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเรายังประมาทไม่ได้ครับฟุตบอลครับมันอาจจะมีพลิกผันกันได้ครับนี่คือสิ่งที่เป๊ปได้บอกมาก็คือกระตุ้นนักเตะในทีมครับนี่คือสิ่งที่เป๊ปพูดออกมาและก็เขาบอกว่าเขานี่ไม่สามารถเสียสมาธิได้ครับถ้าเขาเสียสมาธิครับทุกคนในทีมครับจะเสียสมาธิตามครับนี่คือสิ่งที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาได้สื่อสารออกมาให้พวกเราฟังกันนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับและก็ต่อเลยครับและเป๊ป กวาร์ดิโอลาเขาก็ได้ออกมากล่าวถึงเรื่องของทางเซร์คิโอ กุนอาเกโรครับว่า เราครับจะคุยกับเขาครับในฐานะมนุษย์ครับในฐานะคนคนหนึ่งครับและแน่นอนครับในฐานะผู้เล่นด้วยครับเราจะต้องดูว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลเราไม่สามารถลืมได้ว่าเขาออกไปนานแค่ไหนครับตอนนี้เขาเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับผมรู้ว่าเขาต้องการลงสนามครับผมคิดว่าสโมสรครับได้พูดคุยกับเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาแล้ว และพวกเขาก็รู้สถานการณ์นี้ดีครับเราจะคุยกันในตอนท้ายของฤดูกาลครับเช่นเดียวกับสถานการณ์ของทางกัปตันแฟร์นันโญครับนี่คือสิ่งที่เป๊ปพูดออกมาครับและก็เขาได้กล่าวต่อด้วยว่า เราจะตัดสินใจครับในตอนท้ายของฤดูกาลครับตอนนี้บอกได้ตามตรงครับว่าฉันสามารถบอกคำตอบกับคุณได้ครับว่ามันเป็นเรื่องโกหกครับแต่ฉันไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับในใจของฉันครับตอนนี้ฤดูกาลครับยังห่างไกลออกไปครับเช่นเดียวโปรเจกต์สำหรับฤดูกาลหน้าของพวกเราครับเราทำงานกันมามากมายครับเพื่ออยู่ในตำแหน่งนี้ครับฉันไม่อยากเสียสมาธิครับเพราะถ้าฉันเสียสมาธิครับผู้เล่นครับจะเสียสมาธิเช่นกันครับ ช่วงพักเบรกระหว่างทีมชาติครับฉันมีเวลามากครับและฉันจะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับก็คือเรื่องของเซอร์โอกุนาเกโรครับและก็เรื่องของกัปตันแฟร์นันโญครับนี่คือสิ่งที่เป๊ปกาดิโอลาเขาได้สื่อสารออกมาให้พวกเราครับรับฟังครับว่า เหตุการณ์เป็นยังไงครับของพี่บ่าวของเราครับก็คือเซโอกุนอาเกโรครับและก็ต้องรอดูต่อไปครับว่าพี่บ่าวครับจะย้ายทีมหรือเปล่าครับเพราะว่าทางเมสซี่ครับเขาก็ยังไม่ให้คำตอบครับกับโจนลาปอต้าว่าเขาจะอยู่ที่สโมสรบาร์เซโลนาต่อหรือเปล่าครับสำหรับเรื่องนี้ครับและก็ทางสื่อต่างๆนี่ไม่ว่าจะเป็นเดอะซันฟุตบอลนะไม่ว่าจะเป็นทางเดอะมิลเลอร์เขายกแล้วว่าเมสซี่มีโอกาสครับที่จะมาแมนเชสเตอร์ซิตี้เหมือนกันครับต้องรอดูว่าทางโจนลาปอต้าเขาจะรั้งทางลีโอเนลเมสซี่อยู่หรือเปล่าแต่เป้าหมายสำคัญของโจนลาปอต้านี่ผมบอกแล้วว่าเขาต้องการได้เซอร์โอกุนอาเกโรครับเข้าไปร่วมทีมเพื่อรั้งเมสซี่ไว้ในทีมต่อไปครับนี่คือเป้าหมายของทางโจนลาปอต้าเพราะความคิดของเขาครับถ้าขาดเมสซี่ไปครับทีมเขาจะขาดรายได้ออกไปเยอะเลยครับถ้าทีมเขาเสียเมสซี่ออกไปครับนี่คือสิ่งที่โจนลาปอต้าต้องการที่จะรักษาไว้ครับและก็เป๊ปกวาร์ดิโอลาก็ได้แสดงความยินดีกับโจนลาปอต้าด้วยครับที่เขาได้รับตำแหน่งประธานสโมสรคนใหม่ครับของบาร์เซโลนาก็ทางเป๊ปกวาร์ดิโอลากับโจนลาปอต้านี่เขาเคยร่วมงานกันมาก่อนครับเพราะโจนลาปอต้านี่เขาเคยเป็นประธานสโมสรของบาร์เซโลนาในช่วงปี สองพันครับถึง สองพันสิบ ครับและก็เป๊ปกวาร์ดิโอลาของเรานี่เคยเป็นกุนซือของบาร์เซโลนาในปี สองพันเก้า สองพันสิบ ด้วยครับจนถึงปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ครับก็ต้องบอกแล้วว่าสองคนนี้มีความสนิทสนมนะครับ ก็ต้องบอกแล้วว่าสองคนนี้ระหว่างเป๊ปกวาร์ดิโอลาและก็ทางโจนลาปอต้ามีความสนิทสนมกันเป็นส่วนตัวสำหรับสองคนนี้ครับ และก็มาเริ่มต้นกันแล้ว ความพร้อมของทั้งสองทีมครับที่จะลงสนามเจอในค่ำคืนนี้ครับระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราครับกับทางเซาท์แฮมป์ตันนะก็มาดู head to head ครับที่เจอกันห้านัดหลังสุดก่อนเลยครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราครับชนะสี่ครับแพ้หนึ่งครับจากห้านัดหลังสุดครับที่เจอกันครับก็ห้านัดหลังสุดนี่เป็นการเจอระหว่างเป๊ปกวาร์ดิโอลากับกุนซือของเขาก็คือ ลาฟฮันเซนฮุนเทนนะครับก็ห้านัดหลังสุดนี่เป็นสองคนนี้ที่เจอนะครับก็เราชนะไปได้สี่ครั้งครับและก็แพ้หนึ่งครั้งครับและก็มาเริ่มต้นที่ฝั่งเจ้าบ้านก่อนครับก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับของกุนซือเป๊ปกาดิโอล่าของเราครับฟอร์มสิบนัดหลังสุดครับชนะเก้าครับแพ้หนึ่งครับที่แพ้นี่ก็คือแพ้นัดที่แล้วที่เราแพ้แมนเชสเตอร์แต่ครับ โดยตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับอยู่ในอันดับหนึ่งของตารางคะแนนครับโดยตอนนี้มีอยู่หกสิบห้าคะแนนครับจากการลงสนามทั้งหมดยี่สิบแปดเกมครับในลีกครับวันนี้เราจะแข่งเกมที่ยี่สิบเก้าครับก็ต้องรอดูว่าเราจะเก็บสามคะแนนได้หรือเปล่าครับแต่ผมมั่นใจว่าเราเก็บสามคะแนนได้อย่างแน่นอนครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ และก็มาดูสภาพความพร้อมครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยครับในเกมนี้นะครับทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับในวันนี้จะไร้ปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บครับเพราะว่าทางนาธานาเก้ครับเขากลับมาโอ้ฟิตสมบูรณ์แล้วสำหรับนาธานาเก้ครับและก็มีสิทธิ์ครับที่จะเป็นทางเลือกของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าในนัดนี้ด้วยครับสำหรับทางนาธานาเก้ครับ และก็นักเตะทุกคนครับพร้อมครับที่จะเป็นตัวเลือกของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าในการลงสนามในเกมนี้ครับโดยมีการคาดการณ์จากสื่อว่าเป๊ปกวาร์ดิโอล่าจะ rotation นักเตะหลายตำแหน่งแน่นอนครับในเกมนี้ครับซึ่งตัวสำรองครับจากนัดที่แล้วไม่ว่าจะเป็นทางคายวอลเกอร์ครับอเมริลาปอสครับเปโดซิวาฟินโฟเดนครับจะกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งครับในเกมนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในวันนี้จะนำทัพโดยทางอินคายกุนโดกันครับแฟร์นันดินโญ่ครับและเซโอกุนอาเกโรครับคอยล่าสกอร์ในเกมนี้ครับการที่ผมพูดว่าเซโอกุนอาเกโรนี่จะได้ลงเป็นตัวจริงในเกมนี้ผมไปดูจากสื่อของซิตี้ต่างๆครับเขามั่นใจแล้วว่าวันนี้เป๊ปกวาร์ดิโอล่าจะส่งทางเซโอกุนอาเกโรครับลงเป็นตัวจริงครับเพราะตอนนี้อาเกโรครับเขาฟิตเต็มร้อยแล้วต้องบอกแบบนี้ครับสำหรับทางเซโอกุนอาเกโรครับ ก็ต้องรอดูต่อไปครับว่าวันนี้เป๊ปกวาร์ดิโอล่าจะส่งเซโอกุนอาเกโรลงหรือเปล่าครับเราก็ต้องรอลุ้นต่อไปครับสำหรับเรื่องนี้นะครับและก็มาดูสิบเอ็ดตัวจริงครับที่คาดว่าจะลงสนามของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ แน่นอนว่าเกมนี้เป๊ปกวาร์ดิโอล่าของเราครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับประตูครับวันนี้จะใช้ทางอันเดอร์ซอนครับคู่เซนเตอร์ครับจะเป็นทางรูเบน ดิแอสครับจับคู่กับทางอเมริลาปอสครับแบ็คขวาจะเป็นทางคายวอลเกอร์ครับแบ็คซ้ายครับจะเป็นทางโอเล็กซานเดอร์ซินเทนโกครับและก็กองกลางตัวรับครับจะเป็นทางกัปตันแฟร์นันโยครับและก็คู่ playmaker ตัวรุกในวันนี้ครับจะเป็นทางอินคายกุนโดกันครับจับคู่กับทางเปโดซิลวาและก็สามประสานตัวรุกในวันนี้ของเราครับจะนำทัพโดยเจ้าหนูฟินโฟเดนครับและก็ริยัตมาเลครับและก็คนสุดท้ายครับก็คือทางเซอร์กุนอาเกโรครับที่จะเป็นคนล่าสกอร์ในเกมนี้ครับนี่คือสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของทีมเราครับก็คือทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแน่นอนนะว่าเกมนี้เป๊ปกวาร์ดิโอล่าของเราครับจะ rotation นักเตะครับหลายตำแหน่งอย่างแน่นอนครับคอยดูว่าจะจริงหรือเปล่าสำหรับเรื่องนี้นะครับ และก็มาต่อที่ฝั่งทีมเยือนครับก็คือเซาท์แฮมป์ตันครับของกุนซือครับลาฟฮันเซนฮุนเทนครับฟอร์มสิบนัดหลังสุดครับชนะสองครับเสมอหนึ่งครับและก็แพ้เจ็ดครับตอนนี้อยู่ในอันดับสิบสี่ครับของตารางคะแนนครับโดยมีอยู่สามสิบสามคะแนนครับจากการลงสนามทั้งหมดยี่สิบเจ็ดเกมในลีกนะครับ สภาพความพร้อมเกมนี้ของเซาท์แฮมป์ตันครับทีมของลาฟฮันเซนฮุนเทนครับเกมนี้เซาท์แฮมป์ตันครับมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บครับหลายตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นทางของหน้าตัวเก่งอย่างแดเนียลอิงครับที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ครับตอนนี้อาจจะพักยาวด้วยครับในข่าวที่ออกมาครับ ส่วนทางทีโอวาคอร์ครับและก็ไมเคิลโอบาเฟมี่ครับก็ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บครับเช่นเดียวกับทางมิดฟิลด์ตัวเก่งอย่างโอริออนครับโรมิอูครับก็ยังไม่พร้อมช่วยทีมในเกมนี้ครับก็ทั้งหมดที่ผมพูดออกมาสี่คนครับไม่ว่าจะเป็นทางแดเนียลอิงครับทีโอวาคอร์ครับไมเคิลโอบาเฟมี่ครับโอริออนโรมิอูครับ สี่คนนี้จะไม่พร้อมช่วยทีมในวันนี้อย่างแน่นอนครับนี่คือนักเตะที่บาดเจ็บของทางเซาท์แฮมป์ตันนะครับและก็มาดูกันต่อเลยครับ ดังนั้นครับเกมนี้ราฟฮันเซนฮุนเทนครับเขาต้องฝากความหวังไว้ที่ทางยันนิกเวดเดอร์การ์ดครับเจมส์บอร์ดพาวครับเชียร์ดามครับและก็ทาคุมิมินามิโนะครับนี่คือความหวังของเขาครับที่จะลงสนามในเกมนี้ครับที่จะช่วยทีมในเกมนี้ของเขานะครับและก็มาดูสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของทางเซาท์แฮมป์ตันครับแน่นอนครับว่าเกมนี้ราฟฮันเซนฮุนเทนครับจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับก็คือระบบที่เขาใช้อยู่ประจำครับสำหรับระบบนี้ครับประตูในวันนี้ครับเขาจะใช้ทางเฟเซอร์ฟอตเตอร์ครับคู่เซนเตอร์ครับจะเป็นทางยานเบนเนเลตครับจับคู่ทางยันนิดเวดเดอร์การ์ดครับแบ็คขวาในวันนี้เขาจะใช้ทางคายวอลเกอร์ปีเตอร์ครับแบ็คซ้ายครับจะเป็นทางไลอันเบอร์ทานครับสี่ประสานแดนกลางครับจะนำทัพโดยเจมส์บอดพาวครับอิบาฮิมาเดียโลครับสจวตอัมตองครับและก็ทาคุมิมินามิโนะครับและก็คู่กองหน้าสองคนของเขาในวันนี้จะเป็นทางเชียร์ดาวครับจับคู่ทางนาธานเทลล่าครับ นี่คือสิบเอ็ดตัวจริงครับที่คาดว่าจะลงสนามของทางเซาท์แฮมป์ตันนะครับและก็มาดูทัศนคติก่อนเกมของผมกันเลยครับสำหรับเกมนี้ครับผมคิดครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราครับเกมนี้ต้องการเก็บชัยชนะให้ได้ครับสำหรับเกมนี้และก็ผมมั่นใจว่านัดที่แล้วที่เราแพ้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเราไม่ได้มีฟอร์มที่แบบว่าไม่ดีนะครับสำหรับนัดที่แล้วเรามีฟอร์มที่โดดเด่นด้วยครับสำหรับนัดก่อนนะครับและก็ผมคิดว่าเกมนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดเกมรุกครับเพื่อที่จะประตูอย่างรวดเร็วครับและผมมั่นใจด้วยว่าวันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้จะชนะได้หลายประตูด้วยครับสำหรับเกมนี้นะครับและวันนี้เราจะกลับมาอีกครั้งครับสำหรับแฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกท่านครับส่วนทางเซาท์แฮมป์ตันนี่ผมคิดแล้วว่าทีมเขาจะมาตั้งรับครับและก็รอการสวนกลับครับเขาจะใช้แผนเดียวทางแมนเชสเตอร์แต่ครับเพราะเขาเล็งเห็นแล้วว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะมีจุดอ่อนในข้อนี้ครับแต่ผมจะขอพูดแล้วสำหรับจุดนี้นะครับเราไม่ได้มีจุดอ่อนนะครับสำหรับเกมการสวนกลับครับเป๊ปกวาร์ดิโอลาสามารถแก้เกมสวนกลับได้แล้วแต่เกมที่เราพลาดไปครับเพราะว่าเราพลาดลูกจุดโทษครับในลูกแรกครับทำให้ทีมเราต้องเร่งเกมครับเพื่อที่จะตีเสมอแมนเชสเตอร์ได้ได้ครับในเกมนั้นครับและก็เกมนี้ผมมั่นใจว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะไม่เสียประตูเร็วอย่างแน่นอนครับและเราจะเก็บคลีนชีทได้อย่างแน่นอนครับสำหรับเกมนี้และผมมั่นใจว่าเกมนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราจะชนะสองประตูต่อศูนย์ครับเพราะว่าที่ผมทายไว้ว่าสองประตูต่อศูนย์นี่ผมคิดว่าผมไปดูที่ head to head ที่เราเจอกับเซาท์แฮมป์ตันมาเรานี่จะชนะเขาไม่ขาดครับสำหรับทางเซาท์แฮมป์ตันนะโดยเราชนะเขาหนึ่งประตูต่อศูนย์มาสามประตูต่อหนึ่งบ้างครับ โดยเรานี่จะไม่ชนะเกิน สอง ประตูต่อศูนย์ครับที่ผ่านๆมา แต่เราจะชนะเขามากกว่าสำหรับทางเซาท์แฮมป์ตันนะและก็วันนี้เราจะเอาชนะเขาได้อย่างแน่นอนครับผมทายว่าวันนี้เราจะชนะ สอง ประตูต่อศูนย์ครับนี่คือสกอร์ที่ผมทายครับและผมอยากรู้ว่าผลสกอร์ที่แฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทายออกมาจะออกมาสกอร์ไหนครับผมก็อยากรู้เหมือนกันครับลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับผมได้ครับว่าวันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราจะชนะกี่ประตูต่อศูนย์ครับและวันนี้เราต้องอดนอนอีกครั้งนะวันนี้เราจะมีโปรแกรมการแข่งขันนะเวลาตีหนึ่งครับวันนี้เรามีนัดแฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกท่านนะ พรุ่งนี้เราจะตื่นมาด้วยความมั่นใจอีกครั้งครับสำหรับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราครับและคืนนี้เราต้องร่วมลุ้นครับร่วมเชียร์ให้ทีมรักของพวกเราชนะได้ครับในเกมนี้ และเราจะกลับมาอีกครั้งครับสำหรับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ของพวกเราครับสำหรับวันนี้ผมโอเรือใบครับผมก็ไม่มีอะไรจะอัปเดตแล้วครับสุดท้ายครับผมก็ขอฝากแฟนๆครับกดติดตามครับกดไลค์ครับกดคอมเมนต์ครับเข้ามาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมโอเรือใบครับผมรักสโมสรแห่งนี้ครับ และก็วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแฟนๆเรือใบที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ